ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดรถแมคโครตามร้านค้าทั่วไปอีกแล้วนะครับ อ่า เป็น part ที่สองแล้วนะครับ ซึ่งในเซตนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม เป็นรถแมคโครให้มาแบบนี้นะ ซึ่งก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบไถยกนะครับ กับแบบขุดตักเอานะครับ อืม และเซตนี้ก็จะเหมือนกับเซตก่อนที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ หมุนได้รอบทิศทางเหมือนเดิมครับ แต่จะเป็นรถที่ทันสมัยมาอีกนะครับ และที่สำคัญก็มีลานนะครับ ยังมีลานวิ่งได้นะ เหมือนเดิมครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามสีนะครับ ครับ สามสีนะ แล้วก็จะมีสองแบบครับ อันนี้แบบยกนะ อันนี้แบบตักยก อันนี้แบบแบบตักเจาะนะครับ ยกเจาะนะ มีอยู่สามสีนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เซตนี้ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ